ต่อจากนี้เขาจะรักเธอคนเดียวและตลอดไปนะ
เบียร์เนี่ยเขาจะพูดเรื่องอนาคตกับเราตั้งแต่เป็นแฟนกันแรกๆเลย คือเรางงเหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้เป็นอะไรคือแบบมาบอกกับเราว่าเฮ้ยเราคบกับเธอเราหวังถึงขั้นแต่งงานนะแล้วแรกเราก็งงว่า อยู่ไม่อยู่ดีว่าผู้ชายคนนี้แบบเป็นอะไรทำไมถึงมาแบบมาพูดถึงเรื่องแต่งงานโดยที่แบบมันเพิ่งจะเริ่มต้นความสัมพันธ์แต่คือเขาก็ทำให้เรา เชื่อมาโดยตลอดว่าคือเขาว่าจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากเขาไม่ได้เล่นๆนะและเขาก็ทำทุกอย่างแบบพยายามเอาใจเราทุกอย่างพยายามปรับตัวให้เราทุกอย่างเขายอมเราทุกอย่างคือเขารักที่เราเป็นเราจริงๆ
Wherever you are, I'll never let go, 'cause you're the one I want. Stay with my life, I can promise you your smile. With all my days.
ตอนนี้เพื่อนเจ้าสาวขอ5ซองใช่ไหม การที่จะได้5ซองมันต้องมีท่าเต้นต้องแลกกับท่าเต้นอะไรสักหน่อย เขาเป็นคนใจดีเขาเป็นคนเอาใจใส่ครับ เป็นคนดูแล ดีมากครับ เขารักเธอนะ <laughs>
Don't you like when I'm around? Could you just pretend you care? I belong with you.
ก่อนที่ผม จะตัดสินใจขอเขาแต่งงานนะซึ่งผมบอกกับตัวเองตลอดว่า ผู้หญิงคนนี้แหละเป็นคนที่ ใช่สำหรับผม เป็นคนที่ผมต้องคอยดูแล คอยเอาใจใส่ เป็นคนที่ผมต้อง คอยทำให้เขามีความสุข ซึ่งผม ขอสัญญาตรงนี้เลยว่าผมจะรักนุ่น และดูแลนุ่น ไปตลอดครับ เขาเป็นคนที่เอาใจใส่ผมครับดูแล take care ทุกอย่าง
ตั้งแต่คบกันมาเขา อาจจะทำตัวไม่ค่อยน่ารัก แต่ หลังจากนี้จะเป็นภรรยาที่ดีของเธอนะ รักเธอนะ
I love you to the stars and back. Give me your heart and I'll give you mine.
ก็ขอฝากเบียร์ นุ่นคือ ผู้หญิงคนเดียวเนาะที่พ่อแม่เขาเลี้ยงมาอย่างดีอะค่ะแล้วก็เป็นคนที่พวกเรารักก็อยากจะฝากว่าหลังจากวันนี้ไปอะ ดูแลนุ่นให้เหมือนกับที่พวกเพื่อนๆก็คือมี่กับเมย์อะรักนุ่นมา ขอให้ทั้งคู่มีแต่วันที่ดีแล้วก็ผ่านพ้นวันที่ร้ายๆไปได้ ขอให้มีความสุขตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ